ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยวันนี้พบกับผมเดี่ยวอีกแล้วนะครับในช่องการินบ้านสวยนะครับวันนี้ผมจะพามาชมบ้านสวยที่ตำบลท่าบ่ออำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนี่หลังนี้เลย
สวัสดีครับ
นี่สวยๆสิเลย ราคาก่อสร้างตอนนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนบาท บ้านขนาดสามห้องนอนสองน้ำเนาะเนาะ
ใช่ครับ
อ่าบ้านขนาดสามห้องนอนสองน้ำใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อไปที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ศูนย์นะครับแล้วก็ทักเข้าไปที่เพจการินบ้านสวยก็ได้หรือใครจะเข้าไปชมในทุกๆช่องทางมีหมดเนาะ
TikTok
เป็นคลิปเป็นภาพนิ่งมีหมดนะครับอ่ะเอา เรามาชมบ้านกันเลย
ครับ
กว้างเท่าไหร่ครับ
กว้าง สิบเอ็ด เมตรครับ
อ่ากว้างสิบเอ็ดเมตรลึกไป
ครับ ลึก สิบจุดห้า เมตรครับ
สิบจุดห้า เมตร
ครับ
กระเบื้อง
กระเบื้องอ่า
กระเบื้องหลังคา
ปีกสีเทาปีกนกนางนวลครับ
ปีกนกนางนวล กระเบื้อง
<laughs>
เอส ซี จี สีเทาปีกนางนวล
เออ ครับผม
อ่าอันนี้เป็นตัวเริ่มต้นของเราเป็น เอส ซี จี นะครับ บ้านหลังนี้นะครับยกสูงเจ็ดสิบห้าเซนนี่บันไดสามขั้นนะ
เจ็ดสิบห้าครับ ใช่ครับ
บันไดสามขั้น อ๊อฟบ้านหลังนี้ก่ออิฐอะไร
อิฐแดงครับผม
อิฐแดงอิฐม้อนบ้านเฮานี่แหละอิฐแดงเนาะ
นี่ไม่เชื่อนะครับเนี่ยข้างๆครับ
นี่อิฐแดงยังเหลืออยู่เลยอิฐแดงอิฐม้อนเนาะ
<laughs> อิฐแดงเลยเลย ครับผม
มาด้านหน้า หน้าต่างหน้าต่างเป็นอลูมิเนียมลายไม้
ใช่ครับ
มีส่วนต่างไหม
อันนี้มีส่วนต่างนะครับ มีส่วนต่าง
อ่าอันนี้มีส่วนต่างนิดหน่อยนะแล้วตัวนี้เป็นตกแต่งเป็นเป็นกระเบื้องก็ได้
ใช่ ครับ ตัวแดง ใช่ครับ
เป็นกระเบื้องปกติก็ได้แต่อันนี้เป็นหินกาบจิ๊กซอว์
หินกับจิ๊กซอว์ครับ ตัวนี้ก็
แพงไหมอ๊อฟตารางเมตรเท่าไหร่
ตัวนี้ตารางเมตรละเจ็ดร้อยครับ
อ่าตารางเมตรประมาณเจ็ดร้อย
ครับ
ตัวข้างล่างอ๊อฟข้างล่าง
ข้างล่างเป็นหินกาบหินทรายครับ ตัวนี้
อ่าหินกาบหินทรายตารางเมตรประมาณ
อ่าครับ เจ็ดร้อยเท่ากันครับ
เจ็ดร้อยเท่ากันแต่คนละสี
ใช่ครับเจ็ดร้อยเท่ากัน แต่คนละสีครับ
นี่ เป็นงานเพิ่มนิดหน่อยเนาะ
งานเพิ่มครับใช่ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันอ่า
ใช่ครับ
มา เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมเนาะเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมด้านข้างฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
สังเกตนะมีคิ้วโค้ง อ่าเรามีคิ้วโค้งบางๆนะ
มีคิ้วโค้ง
สีตัวบ้านพี่อ้อยแก ชอบสีขาว
เป็นสีออกครีมมินิมอลครับ
อ่าครีมมินิมอล
ครับครับ ครับ
ออกขาวๆนิดนึงเนาะ
ออกขาวๆครับ
ไม่ไม่เด่นเท่าไหร่แต่ว่าก็ออกขาวด้านข้างมาอันนี้ซ้ายของบ้านเนาะออฟเนาะซ้ายของบ้านสังเกตนะหน้าต่างหน้าต่างเป็นอลูมิเนียมลายไม้เด่นเลยเนาะ
ครับใช่ครับ เด่นเลยครับ
เด่นเลยเนาะแล้วก็มีซ้อร่องนะสีเราจะเปลี่ยนก็ได้นะแต่ว่าพี่อ้อยแกชอบเป็น
สวย สีขาว
สีขาว
ครับ
สีโทนขาวอย่างนี้เนาะถูกใจแกแล้วแกบอกถูกใจแกแล้วอันนี้เป็นหลังบ้าน นี่เป็นหลังบ้าน โหมาหลังบ้าน
ครับ
หลังบ้านก็ มี มันเด่นที่จริงเราก็มีบัวเล่นลายแหละแต่ว่าแกทาเป็นสีขาวมันเลยกลมกลืนกันไปหน้าต่างก็เป็นอลูมิเนียมลายไม้เนาะแล้วบุบกำจัดปลวกเรามีให้เหมือนเดิมเนาะเรามีให้เหมือนเดิมฝั่งนั้นดูไม่ได้นะมันเบียดพื้นที่เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยไป
ใช่ครับ ลายไม้เหมือนเดิม ครับ
เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมข้างใน บันไดบันไดหน้าบ้านสามขั้นนะ บันไดบันไดหน้าบ้านสามขั้นกว้างสี่เมตรนี่กว้างสี่เมตรยื่นออกมาสองเมตร กระเบื้องกระเบื้องบันไดเป็นขนาดสี่สิบคูณสี่สิบสีน้ำตาลนะครับไม่ลื่นไม่ลื่นเป็นแบบด้านจมูกบันไดเป็นมีเนียมเนาะมาเข้ามา หน้าต่าง หน้าต่างปกติเราก็เป็นอลูมิเนียมนี่แหละครับกระจกเขียวใสเนาะแต่ว่าตัวนี้พี่อ้อยเป็นเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมลายไม้เนาะก็จะมีส่วนต่างนิดหน่อย มีช่องแสงข้างบนด้วยนะสวย ไป เข้าไปชมข้างใน เราเดินเข้ามาข้างในนะครับเราเจอกับห้องรับแขกนี่ห้องรับแขกยางงามเลยงามอีหลีห้องนี้นะครับขนาด สี่คูณห้าเมตรห้าสิบอ่าสี่เมตรคูณห้าเมตรห้าสิบกว้างเด้กว้างมี มีเฟอร์นิเจอร์แล้วแกจัดมีเฟอร์นิเจอร์เรียบร้อยแล้ว กระเบื้องพื้นขนาดหกสิบหก หกสิบคูณหกสิบเป็นลายลายไม้นะเป็นลายไม้สีน้ำตาลอ่อนๆสวยมีเก้าอี้ด้วยแกมีโต๊ะกินข้าวนี่ตั้งโต๊ะกินข้าวได้ พื้นที่กว้างโซฟานี่เป็นขนาดใหญ่นะเป็นขนาดใหญ่เนาะบัวกันเปื้อนเรามีให้ผนังเรา skim ให้เป็น สีออกครีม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 อ่อนๆเนาะสไตล์มินิมอลเนาะ ฝ้า ฝ้ามีฝ้าหลุมให้หนึ่งชุดโคมไฟตัวนี้อาจจะเป็นส่วนต่างเงินเพิ่มนิดหน่อยนะครับเนาะเงินเพิ่มนิดหน่อยส่วนผ้าม่านเป็นของแกนะแกซื้อมาเองพี่อ้อยซื้อมาเองสวยสวย ฝ้าก็สูงฝ้าสูงสามเมตรสามเมตรสิบนะครับเนาะ บ้านหลังนี้ขนาดสามห้องนอนสองห้องน้ำเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาชมห้องนอนห้องที่หนึ่งก่อนนี่ห้องนอนห้องที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ ไปเข้ามาชมข้างใน ห้องนอนห้องที่หนึ่ง ห้องนอนห้องนี้นะครับขนาด สามจุดห้าคูณสี่เมตรอ่า สามจุดห้าคูณสี่เมตรห้องกว้างนะขนาดใส่ที่นอนแล้วเนี่ยยังมีพื้นที่เหลือเนาะกระเบื้องเหมือนกันมีบัวติดกันบัวกันเปื้อนให้เหมือนกันเนาะผนังก็สีเดียวกัน ใส่กับผ้าม่านแล้วก็สวยออกมาน่าอยู่แบบนี้เลยมีฝ้าหลุมด้วยอ่าฝ้าหลุม เหมือนเดิมแถมฟรีตัวนี้แถมฟรีครับแถมฟรีเนาะมีโคมไฟให้ มีห้องน้ำในตัวนี่อยู่ฝั่งนี้ ห้องน้ำในตัวจะอยู่ฝั่งนี้นี่มีห้องน้ำในตัวนะเดี๋ยวผมพาเข้าไปชม ห้องน้ำห้องนี้เป็นห้องใหญ่นะครับห้องน้ำห้องนี้ขนาด เมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนี่ กว้างใหญ่อย่างนี้เลยนี่โซนอาบ แบ่งเป็นสองโซนโซนโซนเปียกโซนแห้งเนาะโซนอาบก็กว้างนะครับกว้างอาบได้สบายเลยล่ะคนเดียวเนาะ พื้นจะมีสองสีก็คือเป็นสีสีฟ้าขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ เนาะออกฟ้าๆหน่อยแต่การลื่นเนาะอันนี้ตัวนี้เป็นกระเบื้องลายไม้ กระเบื้องลายไม้ส่วนผนังจะเป็นสีดำตัดขาวแบบนี้เลยสุขภัณฑ์มีให้อ่ามีให้ครบทุกอย่างแต่ว่าสุขภัณฑ์ตัวแบบนี้อาจจะมีส่วนต่างนิดหน่อยนะเพราะว่า เป็นน่าจะแพงอยู่ของพี่อ้อยเนาะ อ่างอ่างอ่างล้างหน้าเหมือนกันผมผมผมชื่อว่าอ่างล้างหน้าเด้นี่ไอ้อ่างอาบน้ำเด้นี่ใหญ่ เนาะอันนี้อาจจะเป็นเงินเพิ่มนิดหน่อยเนาะนิดหน่อยแต่ปกติแล้วถ้าลูกค้าไม่ ไม่ต้องการเพิ่มเงินก็ใช้ของอ่าของทางการินก็ได้เป็นของมาตรฐานก็ได้ไม่ได้เพิ่มเงินไม่ได้อะไรนะครับอันนี้ก็เป็น ผนัง อาบน้ำก็เป็นผนังก่อเป็นตัวก่อเนาะ ไปเบื้องต้นก็ประมาณนี้ไปไปห้องต่อไป ห้องนอนห้องที่สองห้องต่อไปนะครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามก็อยู่ฝั่งนี้มีสองห้องมีสองห้องนอนนะครับนี่ อันนี้เป็นห้องนอนที่สองอันนี้เป็นห้องนอนที่สามตัวนี้เป็นห้องน้ำรวมเนาะเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมห้องน้ำที่สองเอ้ยห้องนอนห้องที่สองห้องหน้าบ้านนะห้องนอนห้องที่สองห้องหน้าบ้านนี่ ห้องนอนห้องนี้ขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับนี่มีที่นอนวางให้แล้วเป็นมุมหน้าบ้านนี่สวยๆอย่างนี้เลยมัน มันเป็นมินิมอลเนาะน่าอยู่นะครับน่าอยู่ รวมทั้งอลูมิเนียมด้วยเนาะให้อารมณ์เหมือนไม้นะครับเนาะแล้วก็ มีผ้าม่านเนาะมีผ้าม่านผ้าม่านก็กลมกลืนกันนะครับสีเดียวกัน เนาะก็จะประมาณนี้ ฝ้าไม่มีหลุมโคมไฟเป็นตัว ตัวแถมเลยเป็นตัวติดตั้งติดตั้งฟรีไม่มีส่วนต่างตัวนี้เนาะห้องก็จะกว้างๆอย่างนี้เลยมีหน้าต่างบานสี่สองชุด ด้านข้างกับด้านหน้า นี่ ไปเดี๋ยวเราไป ห้องอ่าห้องน้ำเออเอา นี่เป็นห้องน้ำรวม ห้องน้ำรวมเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้เนาะนี่ ห้องน้ำห้องนี้นะครับขนาดเมตรห้าสิบคูณสองเมตรเก้าสิบเนาะเป็นกระเบื้องก็สีเดียวกันกระเบื้องพื้นก็สีเดียวกันกับห้องเมื่อกี้คือกันเลยกระเบื้องเราสามารถเลือกได้ออกแบบร่วมกันได้เนาะอ่าแต่ว่าจะห้องเล็กลงนิดนึงเล็กลงกว่าห้องเมื่อกี้เนาะ ช่องแสงเราช่องอ่าระบายอากาศเรามีให้เนาะฝ้ากระเบื้องเราปูสุดเนาะปูสุดอุปกรณ์สุขภัณฑ์มีให้เหมือนเดิมครบทุกอย่างแต่ห้องนี้เป็นเป็นอ่างแบบติดรอยนะเป็นติดรอยก็ได้เหมือนกันเนาะกระจกแกก็เลือกเป็นแบบมินิมอลเนาะนี่กระจกวงกลมเนาะ ไปเราไปดูห้องนอนห้องที่สาม นี่ห้องนอนห้องที่สาม ห้องนอนห้องที่สองห้องที่สามใช้ห้องน้ำห้องนี้ได้นะครับนะประตูเลือกได้นะนี่ประตูเลือกได้ลูกบิดเราก็เลือกได้ ไปเลือกด้วยกันมีมีหลายแบบหลายรุ่นอ่า ห้องนอนห้องที่สามนะครับเป็นโซนหลังบ้านแต่ก็น่าอยู่เห็นไหม มองข้างนอกไปเจอต้นมะพร้าว หนานอนอีหลีขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบเหมือนกันมีหน้าต่างสองชุดนี่หน้าต่างบานใหญ่ๆเลยสองชุดเนาะสีกับ สีก็เป็นสีเดิมสีออกสีครีมนะครับสีครีมผนังไอ้ฝ้าก็ เป็นฝ้าเรียบอันนี้ไม่มีไม่มีฝ้าหลุมโคมก็เป็นโคมปกติตัวปกติตัวเริ่มต้นของเรานะครับ ห้องใหญ่นะห้องใหญ่น่าอยู่นี่บรรยากาศดีไปเดี๋ยวเราไปชมห้องครัว ห้องครัวห้องครัว อ่า ห้องครัวจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ห้องครัวเดี๋ยวเอามือประตูกัน นี่ ประตูอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย ประตูตัวนี้สามารถเลือกได้นะครับนี่ไปเลือกได้มีหลายแบบหลายลาย อันนี้น่ารักสวยผมมักผมมัก <laughs> มา เข้ามาห้องครัว ห้องครัวขนาดสามเมตรคูณสี่เมตรนี่สามเมตรคูณสี่เมตรประมาณนี้เลยห้องกว้างๆสี่เลยเนาะ เคาน์เตอร์อ่าเคาน์เตอร์เราแถมให้สามเมตรสามเมตรก็จะประมาณนี้เลยนะเคาน์เตอร์สามเมตรเนาะเคาน์เตอร์สามเมตรมีบานซิงค์ให้บานซิงค์แถมให้ปูกันเปื้อนให้หกสิบเซนเหมือนเดิมซิงค์ล้างจานเราก็แถมให้เนาะแต่ไอ้พวกตู้พวกนี้ไม่ได้แถมนะตู้พวกนี้ไม่ได้แถมนะแล้วก็ไอ้ตัวม่านตัวนี้ไม่ได้แถมนะครับนะ อ่าตัวฮูดฮูดคือกัน มึงแถมอย่างสิว่าเราบ่ได้แถมทุกอย่างอันนี้เพิ่นซื้อมาเองเขาติดตั้งให้ถ้าถ้าจะให้เรา คิดราคาไปเลยทีเดียวก็ได้เหมือนกันเนาะก็ได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็สำหรับวาง วางตู้เย็นวางอะไรได้พื้นแกเป็นพื้น ลายไม้เหมือนกันนะแต่ว่าเป็นสีเข้มออกสีน้ำตาลเข้มเนาะขนาดหกสิบคูณหกสิบเหมือนกัน นี่ส่วนตรงนี้เป็นหลังบ้าน ทางลงหลังบ้านแกจะต่อเติมอะไรไปเนาะสวยอ่ะ น่าอยู่น่าใช้งานนะน่าใช้งานเอาแค่นี้แหละไป จบ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่อ้อยสวัสดีครับอ่าวันนี้มาส่งบ้านพี่อ้อยพี่อ้อยก็บ่รู้ว่าเขาสิพาพี่อ้อยว่าอหยัง
<laughs>
<laughs> พี่อ้อยเป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของบ้านเนาะพี่อ้อยเนาะ
ค่ะ
ผมมาสอบถามพี่อ้อยพี่อ้อยมาจากประเทศอะไรครับ
มาเลเซียค่ะ
มาเลเซียแกอยู่ต่างประเทศนะแต่ว่ามีคนดูงานดูดูแลบ้านให้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณ
ให้ญาติญาติดูแล
ญาติญาติหลายคนพี่อ้อย
หลายคนเป็นทีมงาน
เป็นทีมงานห
<chuckles>
ลายคนช่วยช่วยดูให้ บ้านพี่อ้อยออกมาแล้วนี่หลังนี้เป็นยังไงพี่อ้อย
ถูกใจมาก
ถูกใจเหมือนเหมือนเหมือนที่คิดไว้ไหมครับ
เหมือนที่คิดไว้เลย
แบบบ้านนี่พี่อ้อยเลือกเองไหม
เลือกเอง
เลือกเอง
อืม
สีบ้าน
เลือกเองหมดเลย
เลือกเอง แกชอบแบบนี้นะแก
<chuckles>
ชอบสีขาวๆแบบนี้นะแต่ข้างในอ่ะน่าอยู่ เนาะพี่อ้อยเนาะ แล้วพี่อ้อยนี่พี่อ้อยนี่ประสานงานกับออฟหรือว่าเป็นคุณเป็น อ่าคนดูแลที่อยู่ที่นี่
อ่า มีคนดูแล ให้หลานดูแล
อ๋อ พี่อ้อยก็อยู่
ช่วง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 แรกๆอะงานงานโครงสร้างงานอะไรเนี่ยจะเป็นทางญาติดูแลแต่ช่วงตกแต่งเนี่ยเป็นพี่อ้อยล้วนๆเลยพี่อ้อยเป็นคนเลือกเองหมดครับ
อืม อ๋อพี่อ้อย พี่อ้อยจัดการเองดูแลดูแลเอง
ครับ
เอาผมก็ มันมีน้ำท่วมด้วยเนาะ
อ่า
มี
มีน้ำท่วมด้วยช่วงหนึ่งก็เลยเข้าไม่ได้เนาะเข้ายากหน่อยแต่ว่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแบบพี่อ้อยเลือกเองมาเห็นบ้านตัวจริงเป็นยังไงครับพี่อ้อย
<chuckles> ใช่เลยที่คิดไว้
ได้เลย
ที่
ประมาณนี้เลย
ประมาณนี้เลย
แบบบ้านเลือกเอง
ใช่ค่ะ
สวยถูกใจ
ถูกใจมาก
พี่อ้อยแกสวยนะไม่อยากบอกอายุแกนะพี่อ้อยเนาะ
<laughs> ไม่ต้องบอก
เอาไว้เท่าเอาไว้เท่านี้เนาะพี่อ้อยเนาะ
เออ
เอาไว้เท่านี้
<laughs>
เอาใครสนใจจะมาดูบ้านพี่อ้อย เข้ามาได้ไหมพี่อ้อยนี่มันอยู่เส้นไหนนี่ผมนี่รถวิ่ง
ได้
อันนี้ไอซอยนี้เขาเรียกซอยน้ำแช่ใช่ไหมพี่อ้อย
เยอะๆนี่ครับ
ใช
ครับอ่าซอยน้ำแช่
่
อ๋อ
อันนี้ถนนชลประทาน ถ้าถนนด้านนู้นเป็นถนนหลักมิตรภาพ
อืมอ๋อถนนมิตรภาพ
ค่ะเข้าได้สองด้าน เข้าได้สองด้านเลย
เข้าได้สองด้านบ้านแกอยู่ระหว่างเลยตรงนี้เนาะ
ค่ะ
เข้ามาขอดูได้ ตอนนี้ก็พี่อ้อยก็จะมีโครงการจะทำร้านทำอะไรอีกนะเนาะพี่อ้อยเนาะต่อไปในอนาคตเนาะเอายังไงทางทางผมกับออฟเนาะขอขอบคุณพี่อ้อย
<chuckles>
ครับ
ค่ะค่ะ
เนาะขอให้พี่อ้อยอยู่บ้าน อ่าร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยนะครับพี่อ้อยขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณทีมงาน
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ค่ะ
เอาใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ศูนย์ นะครับหรือว่าถ้าเข้าไปในเพจการินบ้านสวยก็ได้นะครับ เอายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่อ้อยขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ